พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเถิด เพราะมันนั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อัลลซีคอลักัลเมาตวัลฮายาตลิยบลูวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอะมะลาวะฮุวัลอาซีซุลฆอฟูร พระองค์ได้ตรัสว่า พระผู้ทรงให้มีความตายและให้มีความเป็น เพื่อจะทดสอบแก่พวกเจ้าว่า ผู้ใดในหมู่พวกเจ้าที่มีการงานที่ดียิ่ง และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงให้อภัยเสมอ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อธิบายถึงฮิกมะห์ที่พระองค์ทรงให้มีการตายและมีลมหายใจ เพื่อให้ทั้งสองสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ทดสอบลูกหลานอาดัม ดังนั้นครับเราจงปฏิบัติการงานที่ดีเพื่อโลกแห่งการตอบแทนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ตรัสว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าที่มีการงานที่มากมาย แต่พระองค์ทรงตรัสว่าใครกันในหมู่พวกเจ้าที่มีการงานที่ดี ฉะนั้นครับความสำคัญนั้นอยู่ที่การปฏิบัติการงานที่ดีไม่ใช่ปฏิบัติการงานที่มากมายที่ไร้สาระ ดังนั้นการงานที่ดีนั้นครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องถูกต้องตามเงื่อนไข2ประการด้วยกัน เงื่อนไขข้อที่1ครับจะต้องบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการงานต่างๆจะต้องปราศจากการตั้งภาคีจะต้องปราศจากการโอ้อวดจะต้องปราศจากการทำเพื่ออัลลอฮ์แต่ในขณะเดียวกันก็หวังความโปรดปรานในโลกดุนยา แต่เงื่อนไขข้อที่2ครับจะต้องถูกต้องตามแบบอย่างท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงกับสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเผยแพร่ และต้องปราศจากสิ่งที่เป็นการอุตริกรรมทั้งหลาย ดังนั้นครับเมื่อการงานที่เราปฏิบัตินั้นขาดข้อหนึ่งข้อใดไปหมายหากขาดข้อหนึ่งหมายถึงว่าหากมีการเป็นชิริกปะปนอยู่การงานนั้นก็จะไร้ประโยชน์และจะเสียหายทั้งหมดและเช่นเดียวกันครับหากการงานที่เราปฏิบัตินั้นขาดเงื่อนไขข้อที่สองหมายถึงไม่ตรงตามแบบอย่างนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการงานนั้นก็จะเป็นโมฆะไม่เป็นที่ถูกตอบรับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดวะฟิรริวายะห์มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครที่ปฏิบัติการงานหนึ่งการงานใดโดยไม่ใช่การงานของเราการงานนั้นจะเป็นโมฆะและอีกในสายรายงานหนึ่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ในเรื่องราวของศาสนา การงานนั้นจะถูกตีกลับไปยังเจ้าของของมัน ไม่ว่าการงานนั้นเขาจะคิดค้นขึ้นมาเองหรือเขานั้นจะไปทำตามคนที่ทำอุตริกรรมก่อนไว้แล้ว ซึ่งเพราะทุกๆการอุตริกรรมในเรื่องของศาสนานั้นถือเป็นเรื่องของการหลงผิดพระนบีมูฮัมมัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ตรัสไว้ในอายะห์กุรอานว่า ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุลฮะซะนะห์พระองค์ได้ตรัสว่าโดยแน่นอนในรอซูลของอัลลอฮ์นั้นมีแบบอย่างอันดีงามสำหรับพวกเจ้าแล้ว พระองค์ไม่ได้สั่งใช้ให้เรานั้นปฏิบัติตามผู้ใด ดังกล่าวนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอัรรอชิดีอัลมะฮดียินมินบะดี ตะมัสสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนวาญิดวะอียากุมมุฮดะซาติลอุมูรฟะอินนะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินดอลาละห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพวกท่านนั้นต้องปฏิบัติตามแนวทางของฉันและแนวทางของบรรดาคุลฟาอัรรอชิดีนหลังจากฉัน และจงยึดมันเอาไว้และจงขบมันด้วยกับฟันกรามและจงระวังสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่เพราะสิ่งเหล่านั้นถือเป็นการอุตริกรรมและทุกการอุตริกรรมนั้นถือเป็นการหลงผิด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้เอานั้นมีบ้านสามหลังด้วยกันครับที่เราทุกคนนั้นจะต้องผ่านมันไปบ้านหลังที่หนึ่งครับนั่นคือโลกดุนยามันคือบ้านแห่งการสะสมและปฏิบัติการงานต่างๆและมันเป็นบ้านที่ถูกทำให้ปะปนไปด้วยกับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีปะปนไปด้วยกับผู้ศรัทธาผู้ปฏิเสธศรัทธาบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีบรรดาผู้ที่หน้าไหว้หลังหลอกบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่ถูกบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่ถูกทำให้เป็นปะปนไปด้วยกับสิ่งต่างๆมากมายและทำให้มีผู้คนหลายรูปแบบอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และบ้านหลังที่สองครับก็คืออาลัมบัรซักหรือโลกในหลุมฝังศพนั่นเองมันเป็นที่พักระหว่างทางหมายถึงมันเป็นจุดพักระหว่างโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์และในหลุมศพนั้นมันจะเป็นส่วนหนึ่งจากสวงสวรรค์หรือเป็นส่วนหนึ่งจากขุมนรกนั้นขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นจบสภาพในโลกดุนยาในสภาพใด หากเราจบสภาพในดุนยาด้วยกับการผู้ศรัทธาอินชาอัลลอฮ์ครับในอาลัมบัรซักเราก็ได้รับกลิ่นอายของสวรรค์แต่กลับกันหากเราจบชีวิตในดุนยาด้วยกับสภาพคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือทำการหน้าไหว้หลังหลอกต่ออัลลอฮ์แน่นอนครับเราก็จะได้รับกลิ่นอายของการลงโทษในนรกญะฮันนัมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะลนุซีกันนะฮุมมินัลอาซาบิลอัดนาดูนัลอาซาบิลอักบัรละอัลละฮุมยัรจิอูน เราได้ตรัสว่าและแน่นอนเราจะให้พวกเจ้าได้ริมรสการลงโทษในโลกนี้ก่อนการลงโทษอันยิ่งใหญ่อันใหญ่หลวงในโลกหน้า เพราะว่าพวกเจ้านั้นจะได้กลับเนื้อกลับตัว จากอายะห์ดังกล่าวนี้จะให้เห็นว่าเรานั้นจะได้ริมรสกลิ่นอายของสวรรค์หากเรานั้นจบชีวิตในสภาพผู้ศรัทธาและเช่นกันหากเราจบชีวิตในสภาพของผู้ที่ศรัทธาเราก็จะได้รับรู้ถึงการลงโทษอันเจ็บแสบในนรกญะฮันนัม และบ้านหลังที่สามครับก็คือโลกอาคิเราะห์ มันคือบ้านหลังสุดท้ายของลูกหลานอาดัมซึ่งมันเป็นจุดหมายปลายทางของทุกคนและมันเป็นโลกแห่งการตอบแทนและแน่นอนครับมันเป็นโลกที่เรานั้นจะต้องอยู่อย่างตลอดกาล ในโลกอาคิเราะห์นั้นลูกหลานอาดัมจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มแรกครับกลุ่มที่เป็นชาวสวรรค์และกลุ่มที่สองกลุ่มที่เป็นชาวนรก กลุ่มที่เป็นชาวสวรรค์ครับพวกเขาจะได้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลาและจะได้รับการตอบแทนอย่างสมบูรณ์และเช่นกันกลุ่มที่เป็นชาวนรกเขาจะได้รับการลงโทษในสิ่งที่เขาปฏิบัติในสิ่งที่เขาฝ่าฝืนบนโลกนี้ แต่แน่นอนครับในโลกอาคิเราะห์นี้จะไม่มีการตายอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นและจะไม่มีการ เกิดใหม่เพื่อเก็บเสบียงในโลกถัดมาเป็นอันขาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อิอ์ละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุวะละฮวุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะกาซุรุนฟิลอัมวาลิวัลเอาลาดกะมะซะลิลฆอยซิอะญะบัลกุฟฟาร์นบาตุฮูซุมมะยะฮีฟะตะราฮูมุศฟัรรันซุมมะยะกูนุฮุตามาวะฟิลอาคิเราะติอะซาบุนชะดีดวะมัฆฟิเราะตุมินัลลอฮิวะริฎวานุวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร ซาบิกูอิลามัฆฟิเราะติมินร็อบบิกุมวะญันนะติลอัรฎุฮากะอัรฎิสสมาวาติวัลอัรฎ อุอิดดัตลิลลซีนอามานูบิลลาฮิวะรุซุลิฮิซาลิกะฟัฎลุลลอฮิยุตีฮิมันยะชาวัลลอฮุซุลฟัฎลิลอะซีม ความว่า คุณทราบเถิดว่าแท้จริงการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานั้นมิใช่อื่นใด เป็นแต่เป็นการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริงและเครื่องประดับและความโอ้อวดระหว่างพวกเจ้า และการแข่งกันสะสมทรัพย์สินและลูกหลานเปรียบเสมือนเช่นน้ำฝนที่งอกเงยพืชผลยังความพอใจให้แก่กสิกร และมันก็จะเหี่ยวแห้งและเจ้าจะเห็นมันเป็นสีเหลืองและมันก็จะกลายเป็นเศษเป็นชิ้นแห้งส่วนในวันปรโลกนั้นมีการลงโทษอย่างสาหัสและมีการอภัยโทษและความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นการแสวงหาผลประโยชน์แห่งการหลอกลวงเท่านั้น จงรีบเร่งไปสู่การขออภัยโทษต่อพระเจ้าของพวกเจ้าเถิดและสวงสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันนั้นประหนึ่งกับความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดินซึ่งสวรรค์นั้นถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และบรรดารอซูลของพระองค์มันคือความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์นั้นจะทรงประทานมันให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงโปรดปรานอันใหญ่หลวง จากอายะห์นี้เป็นการชี้ชัดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ชี้แจงให้เรารับทราบถึงเรื่องดังกล่าวฉะนั้นครับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทุกท่านดุนยานั้นเป็นเพียงความสนุกเพียงชั่วครู่เท่านั้นเป็นเพียงการสนุกสนานทางร่างกายเป็นเพียงความเพลิดเพลินทางจิตใจและเป็นเครื่องประดับภายนอกเท่านั้น และบางคนครับเขายึดเอาดุนยานั้นเป็นการละเล่นเขานั้น และเล่นหลงระเริงกับดุนยาจนลืมอาคิเราะห์ แต่ถ้าว่าการละเล่นในดุนยานั้นอิสลามก็ได้มีขอบเขตเช่นเดียวกันครับหากเขานั้นหลงระเริงกับดุนยาโดยเลื่อนเลยขอบเขตสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นโทษกับเขาแต่เช่นเดียวกันหากเขานั้น เพลิดเพลินหรือการละเล่นตั้งอยู่ในขอบเขตศาสนาสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่เป็นโทษกับเขา แต่เมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะครับว่าการละเล่นใน พิจารณาดูแล้วว่าสำหรับผู้ศรัทธาแล้วเนี่ย ในดุนยาเนี่ยไม่ใช่การละเล่นหรือไม่ใช่การเพลิดเพลินจิตใจ ดุนยานั้นเป็นที่ตักเตรียมเสบียงเป็นที่ประกอบคุณงามความดีเพื่อการตอบแทนในโลกหน้า ฉะนั้นครับการที่เราละเล่นหรือยึดเอาดุนยายึดเอาการใช้ชีวิตดุนยาด้วยความเพลิดเพลินเสพสุขโดยการลืมอาคิเราะห์นั้นดังกล่าวนี้ครับเป็นการปฏิบัติตามบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเพราะเขาเหล่านั้นอยู่ในดุนยาโดยไร้แก่นสารโดยไม่รู้ว่าชีวิตนี้มีไปเพื่ออะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าลาฮิยะตันกุลูบุฮุม ความว่าจิตใจของพวกเขานั้นเผลอเรอหมายถึงหัวใจของพวกเขานั้นหลงระเริงไปกับดุนยาและหันเหออกจากอาคิเราะห์และมุ่งหน้าสู่โลกดุนยาด้วยกับสิ่งที่ไร้สาระ และดุนยานั้นเป็นเพียงเครื่องประดับภายนอกไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายพาหนะหรือที่อยู่อาศัยและเช่นกันเรื่องนี้อิสลามก็ได้มีขอบเขตไว้อย่างชัดเจนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ากุลมันฮะรมะซีนะตัลลอฮิลลตีอัครจลิอิบาดิฮิวัตตัยยิบาติมินัรริซกุลฮิยะลิลลซีนะอามานูฟิลฮายาติดดุนยาคอริศตันยะมัลกิยามะฮ์กะซาลิกะนุฟัสซิรุลอายาติลิกอมิยะละมูน อัลลอฮฺได้ตรัสว่าจงกล่าวมุฮัมมัด ผู้ใดเล่าได้เป็นที่ต้องห้ามซึ่งเครื่องประดับร่างกายจากอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงให้ออกมาสำหรับปวงบ่าวของพระองค์และจากบรรดาสิ่งดีๆจากปัจจัยยังชีพจงกล่าวโดยมุฮัมมัดว่าสิ่งเหล่านั้นสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาในชีวิตแห่งโลกนี้และสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะในวันแห่งการตอบแทนแต่ทำนองนั้นแหละเราจะแจกแจงอายะห์ทั้งหลายแก่บรรดาผู้ที่รู้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งให้เรานั้นประดับตกแต่งเสื้อผ้าและภายนอกให้สวยงามแต่ในขณะเดียวกันครับเราก็อย่าลืมทำให้จิตใจของเรานั้นสวยงามด้วยซึ่งจิตใจของมนุษย์นั้นจะสวยงามก็ด้วยกับการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการปฏิบัติสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้ และการโอ้อวดกันระหว่างผู้คนในเรื่องของชาติตระกูลทรัพย์สินหรือหน้าที่การงานทุกคนล้วนโอ้อวดซึ่งกันและกันในเรื่องดังกล่าวเหล่านี้แท้จริงสิ่งที่ควรนำมาภาคภูมิใจก็คือการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์การปฏิบัติการงานที่ดีความภาคภูมิใจในสิ่งอื่นนอกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระโดยเฉพาะการโอ้อวดกันในเรื่องของลูกหลาน และการดูแลดูแคลผู้อื่นรวมถึงการโอ้อวดที่เป็นการเย่อหยิ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะตะกาซุรุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาด และการแข่งขันการสะสมในทรัพย์สินนั้นซึ่งต่างคนต่างบอกว่าฉันนั้นมีเงินทองมากมายฉันนั้นมีเงินทองมากกว่าคนนั้นมากกว่าคนนี้ต่างคนต่างใช้ทั้งวันและกลางคืนเพื่อแสวงหาเงินเพื่อนำไปฝากธนาคารและต่างป่าวประกาศคนว่าฉันนั้นมีเงินเท่านั้นเท่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอีกว่าอานะอักซะลุมินกะมาลันวะอัสซุนะฟะรอความว่าฉันนั้นมีทรัพย์สินมากกว่าท่านและมีข้าทาสบริวารมากกว่าท่านพวกเขาก็โอ้อวดในพี่น้องของเขาโดยกล่าวว่าอินตารานิอานะอักัลลมินกะมาลันวะวะลาดา ความว่า หากท่านเห็นว่าฉันนั้นด้อยกว่าท่านในทางทรัพย์สินและลูกหลานโอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ได้ทรงพิจารณาพวกท่านจากทรัพย์สินหรือจากหน้าตาแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจงพิจารณาพวกท่านจากหัวใจจากการงานที่พวกท่านปฏิบัติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาผู้ที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้ว่าอัลฮากุมุตตะกาซุรฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิร ความว่าการสะสมทรัพย์สมบัติเพื่ออวดอ้างได้ทำให้พวกเจ้านั้นเพลิดเพลินจนกระทั่งพวกเจ้านั้นได้กลับไปเยือนหลุมศพ และอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะมาอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมบิลลตีตะกัรรุบุกุมอินดะนาซุลฟาอิลลามันอามานะวะอามิลศอลิฮันฟะอุลาอิกะละฮุมญะซาอุดะฟิมบิมาอามิลูวะฮุมฟีกุรฟาติอามินูน ความว่า และไม่ใช่ทรัพย์สินของพวกเจ้าและไม่ใช่ลูกหลานของพวกเจ้า ที่จะทำให้พวกเจ้านั้นใกล้ชิดกับเรานอกจากบรรดาผู้ศรัทธาผู้ที่กระทำความดีดังนั้นชนเหล่านั้นแหละสำหรับพวกเขาจะได้รับการตอบแทนเป็นสองเท่าตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ และพวกเขาจะได้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์อย่างปลอดภัยพระองค์ไม่ได้มองที่ทรัพย์สินหรือลูกหลานแต่พระองค์ทรงมองที่หัวใจและการงานของพวกท่านดังนั้นมุสลิมควรพึงระวังเรื่องดังกล่าวให้ ไว้อย่างยิ่งยวดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบดุนยาให้กับเหมือนฝนที่พระองค์ได้ตรัสว่ากามะซาลิลฆอยบิอาญบัลกุฟฟารนะบาตุฮู เปรียบเสมือนน้ำฝนที่งอกเงยพืชผลดังความพอใจให้แก่เกษตรกรมันเป็นที่น่าประหลาดใจสำหรับบรรดาพวกกาเฟรหรือบรรดา ชาวสวนที่เขาเอาจริงเอาจังในการเพาะปลูกและเมื่อเขาได้รับผลผลิตที่ดีงามพวกเขาก็ประทับใจ แต่คำว่าชาวสวนตรงนี้หมายถึงบรรดาพวกกุฟฟาร์ที่พวกเขานั้นหลงระเริงกับดุนยา พระองค์ได้ตรัสว่าวะลาตุอญิบุกะอัมวาลุฮุมวะลาเอาลาดุฮุมอินนามายุรีดุลลอฮุอัยยุอัซซิบะฮุมบิฮาฟิดดุนยาวะตัซฮะกะอันฟุซะฮุมวะฮุมกาฟิรูน พระองค์ได้กล่าวว่าและจงอย่าให้ทรัพย์สมบัติของพวกเขา และลูกๆของพวกเขาเป็นที่พึงใจแก่เจ้า แท้จริงอัลลอฮ์ต้องการที่จะลงโทษพวกเขาด้วยกับสิ่งเหล่านั้นในโลกดุนยาและจะให้ชีวิตของพวกเขาออกจากร่างไปในขณะที่พวกเขานั้นเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับไม่ว่าเราจะอย่างไรก็ตามพวกเรานั้นต้องพิจารณาในทุกๆกิจการงานที่เราปฏิบัติและเช่นเดียวกันต้องพิจารณาในการดำเนินชีวิตในดุนยาเพื่ออาคิเราะห์และที่สำคัญครับเราจะต้องยึดมั่นอยู่บนแนวทางอัลอิสลามและประกอบคุณงามความดีเพราะแท้จริงแล้วดุนยานั้นเป็นเพียงโลกแห่งการสะสมเสบียงอันดีงามถึงแม้ว่าท่านนั้นจะมีทรัพย์สมบัติมีลูกหลานมากเพียงใดก็ตามแต่สุดท้ายอย่าลืมครับว่าสิ่งที่ติดตัวท่านไปในหลุมฝังศพนั้นเป็นเพียงผ้ากับฝันที่ไม่ได้มีราคา แต่เช่นเดียวกันหากท่านมีเงินมากมายเพียงใดก็ตามสุดท้ายเมื่อท่านจบชีวิตในดุนยามันก็ถูกตกทอดเป็นของผู้อื่นแต่สิ่งที่จะติดกับท่านนั้นก็คือการงานที่ปฏิบัติในดุนยาและอาคิเราะห์และสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ท่านทำไว้บนดุนยาในสิ่งที่พระองค์ทรงอนุมัติสุดท้ายนี้ฝากอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ยาอัยยูฮันนาสอินนะวะดัลลอฮิฮักฟะลาตะกุรรันนะกุมฮายาตุดดุนยาวะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮิลกุรูรอินนัชชัยฏอนละกุมอะดูวันฟัตตะคิซูฮุอะดูวะอินนะมายะดอูฮิซบะฮุลิยะกูนูมินอัศฮาบิสซะอีรพระองค์ได้ตรัสว่าโอ้มนุษย์เอ๋ย แท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงเสมอ อย่าให้การดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ล่อลวงพวกเจ้าและอย่าให้การล่อลวงของชัยฏอนนั้นมาล่อลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับอัลลอฮ์เป็นอันขาดแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับพวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าจงถือมันเป็นศัตรูแท้จริงมันเรียกร้องพลพรรคของมันเพื่อให้พวกมันนั้นเป็นสายแห่งไฟนรกบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะนามินัลบยานิวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม